สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับ EP สิบหก นะครับ ก่อนออกไปเปิดร้าน วันนี้จะพามาดู เจ้าบอนนาญี่ปุ่นครับ นี่ครับ สวยมากครับ สวยมาก โตเร็ว นี่ก็ด่าง ด่างเลมอนเลยครับ เจ้าบอนนาญี่ปุ่นชื่อภาษาอังกฤษก็เป็นตระกูล Colocasia ครับ Colocasia yellow splash นะฮะ ที่เขาเรียกนิยมเรียกกันแบบนี้ฮะ เลี้ยงง่ายโตเร็ว เลี้ยงทั้งบนบกได้ในน้ำได้ ผมเชื่อว่าดินดี รากดีใบดี ให้ผลตอบแทนเร็วครับ ตัวนี้ครับ นี่ไหลเขาครับ นี่ครับ ตัวนี้ปกติมีหลายหลายใบครับ แต่ใบเขาเสียผมเลยตัดออกไปครับ ส่วนนี้ไม่ใช่ไหลครับ อันนี้เป็นเห็ดครับ <laughs> นี่ครับ ส่วนต้นนี้บอนนาญี่ปุ่นเหมือนกันครับ เขาไม่ด่าง เขาไม่ด่างมาห้าหกใบครับ แต่สุดท้ายใบนี้ด่างครับ เห็นไหมครับ นะครับ เราดูไหลเขาครับ หนึ่งสอง อ่า มาใหม่อีกหนึ่งเป็นสามนะครับ ผมลงกระถางประมาณเดือน เดือนหนึ่งครับ เดือนไม่แน่ใจว่าเดือนนิดๆไหม แต่ไม่ถึงสองเดือนแน่ครับ ดูครับ ผมใช้ดินก้ามปูปลูกครับ ไม่ได้ปลูกในน้ำนะฮะ ให้ไหลให้อะไรมาครับ อยากแนะนำให้เพื่อนๆปลูกตัวนี้ครับ ถึกทนทานต้องตระกูลบอนครับ ถึกทนทานตระกูลบอนแล้วก็โตเร็วให้ลูกเร็ว คุ้มทุนเร็ว ต้องพูดอย่างนั้นครับ นี่ครับ แป๊บแป๊บเดี๋ยวเขา เดี๋ยวยอดเขาก็จะสวนขึ้นมา ไอ้หลอดเขาใหม่ หลอด หลอดใหม่ก็จะสวนขึ้นมาอีกครับ เร็วมาก ก็มีแค่สามกระถาง เดี๋ยวตั้งใจจะเก็บไว้สักสิบแม่ ไม่รู้จะได้เปล่านะครับ ก็อยู่หน้าร้านก็ขายหมดนะครับ นี่อยู่บ้านครับ ครับ เพื่อนๆลองดูนะครับ ลองเอาไปเลี้ยงดูนะครับ ก็ลองเลี้ยงดูครับ ก็ขอบคุณมากนะครับ วันนี้ก่อนออกไปเปิดร้าน ทำคลิปให้เพื่อนๆดู ขอบคุณมากครับ